การวางแผนครั้งแรกของเราก็คือเราจะใช้ถังครับสองถังมา อ่าวางไว้ในกรงครับ แล้วทีนี้เราคือเราเปลี่ยนแผนครับ เราจะใช้เป็นผ้ารีแทนแทนถังครับ แล้วก็ อันนี้คือตะแกรงมันชำรุดครับ เราก็เลยจะใช้ตะแกรงใหม่ครับ แล้วเราก็จะออกตะแกรงปัญหาก็คือออกตะแกรงไม่ติดครับ เราก็เลยใช้เหล็กสองหนมาออกแทนครับ ตอนแรกก็ดีๆนะครับ พอใช้ไปประมาณหนึ่งวันครับ เอ่อที่ออกมันก็หลุดออกมาครับ เลยเราต้องใช้ลวดแทนการออกครับมันมันจะได้แน่นกว่าครับ ปัญหาที่สองในการใช้ก็คือ หมามาดึงถังขยะครับ ทำให้ขยะของเราอ่าไม่ใช่ขอให้ทำให้ถุงของเรามันขาดครับ และปัญหาต่อไปก็คือ ถ้ามันใหญ่เกินครับ เลยเราต้องแก้ปัญหาก็คือนำไม้มาวางไว้ข้างล่างครับทำให้มันแบบตึงมันจะได้สวยงามครับ แล้วก็ ผ้ารีเราก็ต้องแบบตัดไอ้ตรงนี้นิดหน่อยครับ มันจะได้เป็นที่ทิ้งง่ายๆสะดวกสะดวกครับ แล้วเราก็จะเอาผ้ารีไปเย็บใหม่นะครับ